แอมเครื่องนี้นะครับ ผ่อนเสียงไม่ได้ ไมค์ไม่ดังนะครับ ลูกค้าอยากให้ไมค์ดังนะครับ ลุ่มลด ลงหมดแล้วนะครับ ตัวนี้ balance นะ เปิดขึ้นมาดังเลย ดังสุดกำลังนะครับตัวนี้ Input ก็นะครับเข้า Input ถูกต้องแล้วนะ อ่ะมาดูว่าเป็นอะไรบ้างนะครับในส่วนของไฟไม่มีนะตัวนี้ เป็นไฟ LED กระดาษยัดไว้อยู่
เจ้า ไป
ในเป็นแบบนี้นะครับฝุ่นเยอะหน่อยนะ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับ volume นะครับ ใช้งานไม่ได้ ไฟเลี้ยงก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าในส่วน volume นี่มันมีสนิมขึ้นด้วยอะไรด้วย อาจจะต้องล้าง volume ดูก่อนนะครับ มีการตัดสาย input นะ ก็คงต้องมานะครับไปด้านล่างเพราะจากด้านล่างไม่บัง ไอ้ขอบนี่บัง มองไม่เห็นเนี่ยคือตัวล่างนี่ออก พวกอย่างนี้ ทำให้มันเสียงได้ก่อนอะไรพวกนั้น นะครับ ในส่วนของไมค์อะไรต่างๆก็คงจะไม่เท่าไหร่ ในส่วนนี้ก่อนดูซีพวกนี้มันก็เป็นสนิมขึ้นแล้ว เป็นที่วอลลุ่มนะครับ และก็ที่สำคัญเป็นทุกตัวนะครับ ลุ่มขาด วอลลุ่ม ก็มีปัญหาวอลลุ่มนะครับ โอ้ ก็คงจะต้องล้างทำความสะอาดดูนะ เปลี่ยนไหวไหมล่ะมันทุกตัวเลยนะ ตัวไหนไม่ไหวค่อยเปลี่ยนนะครับ เป็นที่วอลลุ่มนะครับดำเนินการล้างวอลลุ่มล้างเอานะครับไม่ได้เปลี่ยนสักตัวเลยล้างเอา
ดอกนาพุงจัง ก่อนโอละนา
ไม่ก็จะเอาไปประกาศนะ ประกาศอะโลอะโลเนี่ยนะ อะโลอะโลอะโล อะโล มันปรับยังไงวะเนี่ย ปรับเอ็กโคยังไงวะรู้เนี่ย นี่เนาะ ลองเอ็กโค ดังดีนะ ประกาศประกาศ อันนี้ส่วนของ หลอด VFD นะครับเสียนะ ไฟเลี้ยงหลอดมีสัญญาณมีนะมาขับ VFD นะแต่ VFD ไม่ติดนะหลอดเสียเองนะครับ เอาอะไรมาใส่มาแดงๆไฟแดงๆนะ ว่ากันไปนะ เล่าให้ฟังนะก็เสียงที่ชัดดีเลยว่ะ ไม่มีอะไรนะครับเป็นการล้างวอลลุ่มจะใช้เวลาล้าง2 ชั่วโมงนะ <laughs> ว่ากันไปช่วยเรื่องทาต้องจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีครับ เพื่อนๆครับช่างวิทย์เปิดเพจนะครับ ก็มีช่างวิทย์เลิงนกทานะครับมี2เพจนะกับช่างวิทย์เลิงนกทา2ครับ ในส่วน Facebook นะเพื่อนๆ แต่ก็ยังไม่มีแอดมินนะครับ หาผู้ใดมาเป็นแอดมินแทนก็ไม่ได้นะก็ตอบปัญหาตอบอะไรแทนช่างวิทย์ไม่ได้เลยช่างวิทย์ต้องตอบคนเดียวช่วงนี้ก็ยังไม่มีแอดมินนะตอบได้บ้างไม่ได้บ้างในส่วนของคำถามในส่วน Facebook นะท่านเพื่อนสะดวกในส่วน Facebook นะครับ เล่น Facebook ตลอดอย่างเงี้ยไม่สะดวก YouTube นะครับหรือเพื่อนสะดวก YouTube ก็ติดตามนะฮะ ก็เป็นอย่างนั้นนะครับเพื่อนๆครับ สำหรับแนวทางการซ่อมช่างวิทย์เลิงนกทาก็คงจะต้อง ทำงานต่อไปครับแล้วก็ลงงานซ่อมให้เพื่อนดูเป็นแนวทางต่อไป ก็ฝากไว้ นะครับ ก็มาทำงานอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ด้วยกันเด้อนะครับเป็นบ้าไปนำกันแน่ บอกง่ายๆก็ได้ หาหมู่เป็นบ้าไปนำกันเนี่ยเฮ็ดงานไหลหัวล้านหัวเขือหัวเถือกไว้ล่ะนะครับ